นะครับนี่ เขาอยู่นะเดี๋ยวข้างล่างมาแล้ว มีกระปูหน่อยของตัวนี้ อ้าวเขาอยู่เนาะ3 นิ้วกันตัวนี้ นะครับ จึกเข้าไป ปั๊บเข้าไป งามปะ เขาเงียบอยู่นะพี่น้อง3 นิ้วนะ3 นิ้วกลัว ออกมาแล้ว ใส่งามมั้ง เวลา เอ้ากบอยู่ตัวนี้ ฮะ กบเล็กนะครับเอา มันกบพี่น้องเขียดปล่อยนะครับ อ๋อมันกบ ว่ามันกบพี่น้องเขียดตัวไหน ไป ไปลองมายามหลังเงินต่อไป อ้าวเขาอยู่เนาะ เขาอยู่ เห็นว่ากระไดนะครับนี่ เขาอยู่นะเดี๋ยวข้างล่างก่อน เอาสองตัว <laughs> เอามาตัวเดียวดิตอนแรกมันกบไง นะครับ อ๋อ ตัวใส่กับธรรมดา เอามากัน พี่น้องใส่กบ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วกลัว ว้าว ออกมาแล้วเนาะ ครับ จึกเข้าไป ตัวหนึ่งบาท มาแล้ว มีกระปูหน่อยของตัวนี้ เอาพี่น้องดูไหมพี่ 3 นิ้วกันตัวนี้ นะครับ ใส่ง่ายไม่เละนะครับเอา จิกเข้าไป ไปก่อนหัวไปก่อน ปั๊บโอเคไปเอา มาเข้าไปเอา บ่เข้า เอาอยู่นี่ครับ จึ๊บ พี่น้องเห็นบ่ ใส่กบนะครับ ของเฮามื้อนี้ <laughs> งามปะ เขาเงียบอยู่นะพี่น้อง มันเขาเงียบเข้าไปทันทีนะ ใส่ของหมาแล้วเนาะพี่น้อง จึกเข้าไป สิไปกัน จึ๊บ จึ๊บ เอาขออยู่พี่น้อง เอาแล้ว อ๋อ บอกนะ เรียบร้อย จุบ ใส่กบของเรามือนี้นะครับนี่ ตั้งนี่ ใส่เข้าไปเลยในของนะครับ ปั๊บเข้าไป ไปเอามา อันนี้เนาะ อ้าวเขาอยู่ โอ้ตัวเป็นไง รุ่น2 นิ้วนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าใส่โอเค <laughs> ไป มาเนี่ย เรียบร้อย เนาะ ออกมาแล้ว ใส่งามบ่ เวลา เขาเงียบบ้างที่เขาเนาะ เนาะ ใส่ไปไหนงามบ่3 นิ้วนะครับ กบไป นี่พี่น้อง ปั๊บเข้าไป ไปหลังต่อไปครับ ไปพี่น้อง โอ้โห เขาอยู่ด้วยครับพี่น้อง เขาอยู่เขาอยู่ ตัวแรกก่อน นะครับนี่ใส่งามนะครับ3 นิ้ว ปึ๊บปึ๊บ ใส่ของให้เนาะพี่น้อง จึกเข้าไป นะครับ ปึ๊บมาแล้ว ใส่งาม นี่พี่น้อง จึกเข้าไป ไปน้องยามลองไหม ไปพี่น้องเขายามลองไหม บ่มี <laughs> บ่มีอย่างนะครับพี่น้องว่างเปล่า <laughs> ไป ไปกลับบ้านนะครับพี่น้องอันนี้เป็นหลังสุดท้ายของเขาเนาะ มันบ่ถือนะครับหลังสุดท้ายเขาบ่ถือ หลังจากที่ได้ถือบังนั้นมานะครับบังละตัวบังละตัวมาฮอดบังนี้2ตัวนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาฮอดบังสุดท้ายบ่ถืออย่างนะครับ แต่ว่า กบมื้อนี้เขาก็ถือว่า ได้หลายเติบนะครับ มื้อนี้ว่าสิออกไปเกี่ยวเขานะพี่น้อง ก็เลยมาใส่กบนะครับ ใส่กบ มามังกบมื้อนี้ของเขานะครับ นี่ ของเรียบร้อยนะครับ นะ นี่พี่น้อง ได้หลายเติบนะครับนี่ มันจะกบนะพี่น้อง นะครับ จะกบนะครับ โอ้ โดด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  ติดไว้ก่อนนะครับไปเมืองกันตรงนี้นี่คือนึงนะครับไป หลังจากเฮาได้ไปยามแงบมาแล้วนะครับ มาน้องทุกกระทุย ทุกกระทุย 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 หน้าน้อยนะครับ เอาสิได้มาถอกกบนะครับ ออกมาใส่นี่ อันนี้ก็บ่หนีไปใส่นี่ นี่ ถ่าเบิ่ง ถ่าเบิ่งนำคน ถ่าชมนะครับ ผลงานของมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเราติดถอกสุดสองมาแล้ว เนี่ย แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้ว เทเลย แล้วก็ซุมนี้บล็อกขาไปแล้วนะครับ บล็อกขาไปแล้ว คันบ่บล็อกมันก็สิโดดนะพี่น้อง เนี่ย เป็นจั่งใด มันใส่กบเฮานะครับ แต่ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ไป เมื่อวานน่ะบ่ได้ใส่นะครับ เมื่อวานนั่นหยุด มื้อนี้ก็เลยลองไปใส่มานะครับ ใส่งาม อ๋อ มันจะตัวงามนะครับเนาะ ออกไปจำหน่ายแล้วก็จะไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น พากันไปเกี่ยวข้าว โอเคครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ
ครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของช่องนัดบ้านเฮานะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ